ตามนโยบายของกระทรวงศึกษาธิการที่ได้จัดตั้งโครงการ สุขาดี มีความสุข โดยเริ่มในปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ในการนี้ทางโรงเรียนบ้านคลองแขยงวิทยาได้ดำเนินการโดยยึดหลัก ห้า ส ดังนี้ สะอาด สะดวก สบาย สวยงาม สุขลักษณะ
สะอาด รักษาความสะอาด ปราศจากกลิ่นที่ไม่พึงประสงค์
สดชื่น
สะดวก จัดสิ่งของต่างๆให้วางเป็นระเบียบ สบาย ระบบน้ำ ระบบไฟฟ้า ไฟส่องสว่างให้เพียงพอและปลอดภัย หนูเปิดใจแล้ว สวยงาม จัดสภาพแวดล้อมให้เรียบร้อย สร้างความประทับใจต่อผู้ใช้บริการ
สุขลักษณะ ดูแลห้องน้ำให้มีบรรยากาศน่าใช้
สุขาดี มีความสุขเฮ้